ในราวต้นพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า อาณาจักรล้านนาได้เริ่มก่อตั้งขึ้นในดินแดนทางภาคเหนือของประเทศไทย และได้แผ่อิทธิพลออกไปอย่างกว้างขวางถึงดินแดนบางส่วนของพม่า จีน และลาว โดยมีเมืองหลวงของอาณาจักรอยู่ที่เมืองเชียงใหม่ จนถึงปัจจุบัน ล้านนาคงเหลืออยู่เพียงในประเทศไทย แปด จังหวัดทางภาคเหนือ ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และแม่ฮ่องสอน และยังคงทิ้งร่องรอยแห่งเมืองล้านนาในอดีตเอาไว้ อาทิ เมืองโบราณเชียงแสน ที่เคยเป็นศูนย์กลางอาณาจักรล้านนาในยุคแรกๆ อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เวียงกุมกาม อดีตเมืองหลวงของอาณาจักรล้านนา สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โบราณสถานวัดเกาะกลาง แหล่งโบราณวัตถุและชิ้นส่วนประติมากรรมปูนปั้น ที่มีอายุร่วมสมัยกับยุคล้านนาตอนต้น อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำพูน วัดพระธาตุลำปางหลวง สร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวี ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ตอนปลาย เป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย อยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปาง เมืองลอง อดีตชุมชนโบราณ เป็นเมืองหน้าด่านทางด้านทิศใต้ของอาณาจักรล้านนา มีคันดินเป็นกำแพงล้อมรอบเมืองทั้งสี่ด้าน ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดแพร่ พระบรมธาตุแช่แห้ง ปูชนียสถานที่สำคัญของเมืองน่าน มีอายุกว่า หกร้อย ปี เป็นสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมสกุลช่างน่าน งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของล้านนา ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดน่าน วัดพระธาตุดอยกองมู ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองแม่ฮ่องสอน มีพระธาตุเจดีย์ที่สวยงามสององค์ ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ระยะเวลากว่า เจ็ดร้อย ปี ผ่านห้วงเวลาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ วิถีชีวิตของบรรพบุรุษชาวล้านนา กลิ่นอายและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ยังคงมีให้เห็นประจักษ์ ถึงร่องรอยแห่งความเจริญรุ่งเรืองของอาณาจักรล้านนาได้เป็นอย่างดี